อีหยังคือได้เข็นล่ะ
ฮะ
คือได้เข็น
เป็นเจ้าเจ้าซื้อปะ
บ่แล้ว
รถราคา 300,000 ขับไม่ได้เป็นคุณคุณจะซื้อไหม
ห่วย ห่วย
นะเอาไปผ่อนเดือนละ 6,000 บาทตลอดสัญญา
ผ่อน 6,000 ขี่บ่ได้บ่เอาดอก
1.9 นะ Blue Power เปิด cab ได้ มาดูรอบคัน แบตมันเบิดอีละรถมันหากระซื้อมา แบตมันเลยเบิด มันเลยขับไม่ได้ เดี๋ยวเปลี่ยนแบตเตอรี่ให้ไหม
จ้ะ
นะมาพร้อมกับล้อแม็กที่ 37 เรเซอร์แดงครอบเบรก Brembo เลขไมล์ 100,000 โลนะสวยๆ กิ๊บๆ เกียร์ 6 speed ล้อแม็กก้านตรงนะไม่ล้น แม็ก 8.5 นิ้วทั้ง 4 วง สวยงาม ขวัญใจวัยรุ่นเงินเดือนหมื่นพันหมื่นเอ็ด12,000คำซีหลบป้าย สวยๆ กริบๆ โอ้ มีฮอตแหนมพร้อม มือจับไทเทเนียม Space Cab นี่เดี๋ยวเปลี่ยนแบตให้ไหมนะหน้าเดิมข้านเดิม โอ้ย ฝากระโปรงก็เดิมวะหาเยอะ หายากได้ 1.9ผ่อนเดือนละ 6,000 นี่สติ๊กเกอร์เดิมเบิด เดี๋ยวไอ้เสียมเบิ้งปีรถชัวร์ๆให้มันปีใด345,000 บาท เลขไมล์ 100,000 โลปี 17 ออกรถ0 บาท ผ่อนเดือนละ 6,000 ตลอดสัญญา จัดได้ทุกอาชีพเกษตรกรค้าขายพนักงานบริษัท รัฐวิสาหกิจ รับเหมาก่อสร้างเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเฮ็ดสวนแม่บ้านรปภกรีดยางขับวินขับแก๊บขับหกล้อขับ10 ล้อขับแมคโครตัดไม้เผาถ่านเลี้ยงวัวเลี้ยงควายเลี้ยงหมูเลี้ยงหมาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ค้าขายรถเล่หาบเล่แผงลอยตลาดนัดคลองถมประมงประมง ทุกอาชีพฟรีดาวน์ผ่อน 6,000 ตลอดสัญญา ไอเสมรถซิ่งจัดให้ เป็นกำลังใจให้ไอเสมแล้วก็ทีมงาน พิมพ์คำว่า โคตรสุด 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 ไอเสมของแท้ ไอเสมคนจริง ไอเสมจัดให้ ไอเสมส่งฟรีฮอดหน้าบ้าน โคตรสุดเลยวัยรุ่น